โอ้
ข้าวก็มีเด้อ
แบบขุยเลยนะ เหนียวตึบเลยว่ะแจ่วนะ โอ้ สุดยอดเลย
ปากเดียวหัวตับมันมา
อื้อหือ
เอ้า มันสิมานำ เป็นไงแจ่ว
บ่คัก
แม่นบ่
คักครับ
โอ้ ข้นๆ เลยพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ มื้อนี้มากับแขกพิเศษมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นเป็นพี่อ้ายนะครับ ก็เอิ้นเพิ่นลุงเนาะ พาลูกพาเมียเอิ้นลุง เคยนั่งกินนำกันอยู่คลิปหนึ่งเนาะ สมัยแต่เปิดช่องใหม่ๆ เพิ่นเคยนั่งกินนำอยู่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นเอาเนื้อมาฝากนะครับ มาจุ นี่พี่น้อง เพิ่นจัดมาให้โลกว่า เป็นเนื้อกัดตับ เนื้อสันตับ แล้วก็ 30 กีบ มา แล้วมีพี่น้องขอได้ว่าให้คนแจ่วให้เบิ่ง เดี๋ยวให้ลุงแดง เพิ่นชื่อลุงแดงเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นซอยเนาะ เอามาซอยคาเขียงกินกับพี่น้อง แล้วผมก็สิคนแจ่วให้พี่น้องได้เบิ่งนำ เอาลุงแดง นี่ครับ เพี้ยสดเด้อนี่ เอา เพี้ยสดก็ดีเลยพี่น้อง
ซอยเลยเนาะนะ
ครับ ซอยเลย มักตอนใหญ่ตอนน้อยเอาเลย
จัดเลยเห็นบ่
แม่นแม่น อันดับแรกผมพริกป่นก่อนเด้อ นี่แหละ สูตรอิแอบแซบเด้อพี่น้อง เอ้า
แบบใดล่ะนะ
ละ ซอยเลย ตอนน้อยตอนใหญ่
มักแบบใดจัดแบบนั้นบ่ครับ
แม่นครับ นี่ เอาพริกส่ำนี้ก่อน พริกแล้วข้าวคั่ว สูตรมันบ่ยากเด้พี่น้อง นี่ครับ พริกแล้วข้าวคั่ว โอ้ ข้าวคั่ว คั่วเองเลยพี่น้อง นี่
อ๋อ คำตาสวดรสครับ
นั่นล่ะของแท้ <laughs> พริกแล้วข้าวคั่วแล้วก็ นี่พี่น้อง ผงนัว ก็ว่าใส่หลายแซ่บหลาย เอาจักหน่อย อ่ะ แถม <laughs> แล้วก็น้ำปลาเด้อพี่น้อง เท่านี้ละ ปรุงแจ่วบ่ได้มีหยังหลาย น้ำปลา เอาจักหน่อยก่อน มันสิเค็ม นี่ แต่ที่เด็ดเฮาเดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็นไกลๆ ก่อน วางนี่ เหี่ยบ่
บ่ จัดเลยนะ
นี่ที่เด็ด นี่พี่น้อง เพี้ยสดเลย
สดๆ เลย
เพี้ยสดเลยเนาะลุงเนาะ นี่ โอ้ โยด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  โอ้ ลีลาเว้ย นี่พี่น้อง เออ เหนียวๆ ข้นๆ มื้อนี้บ่แม่นสูตรสดเด้อ
ของแท้เด้อนะ
มื้อนี้สูตรคุย คุยแบบเหนียวๆ นี่
นี่แหละ เพี้ยสด แบบนี้แหละมันขมนะ สดๆ สิครับ
เอา นี่ โอ้ พี่น้อง ปึ๊บโอ้แล้วก็ นี่ สามเพิ่นซอยไปนำเนาะพี่น้องผมกับคนแก้ว เป็น ดีพี่น้องดีดี ดีแท้นี่ เขียงเพิ่นให้มานำ ก็สิใส่ถุงให้มากสิละ ใส่หมดเลยเด้มาขมบ่
<laughs> จัดเลยนะ
นี่
ขมตายบ่เรื่อง
นี่แหละของแท้มันจังแซ่บ แล้วก็ผักบัดนี้ ผักก็สิมีใบมะกรูดใบมะกรูดหอมซอยพี่น้องเอ้า นี่นะหอมซอยต้นหอมผักชีสะระแหน่ โอ้ยผักแก้มก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้มีอัน
มีแบบลิ้นฟ้าลุงเพิ่นเอาไปลนไฟนำ
ยอด
ยอดมันเนาะ
นั่นละของแท้มันสิขมอำลำเลยครับ
นี่เดี๋ยวผมวางแก้วไว้นี่
แบบเผาไฟครับมันสิหอม มันสิออกหอมครับมันสิได้รสชาติ
อ่ะ ข้าวเหนียวก็มีนะครับข้าวเหนียว แต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวหน่อยเด้อ
เฮ้ย
เอา
ผมมีอยู่เด้นะผมมีอยู่เด้เอาของผมเป็นหยังสูตรสมุนไพรนี่แม่
ว่า โอ้มันมีสมุนไพรมานำ
แม่นครับ
เอาผมจวดตัวนี้ก็สั่นก็สั่นคนละทาง
เอาโอเค
ขออนุญาตแก่ข้าวได้อพี่น้องมันจังสิแซ่บ
ผมเอาสมุนไพรดีกว่านะ
คือเพิ่นมียาดองมานำ เออแจ่วบ่ได้ชิมได้เอ้า แก่ข้าวแล้วก็ลองชิมมั้ง ชิมแจ่วมั้งลุงนี่ส่วนคนละคันอยู่ได้พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อ เนี่ยข้าวเหนียวครับ
เพื่อเอาของแซ่บอยู่กับคนมักตัว
แม่นครับอุ้ยขม ข้าวเหนียวมันห่อนเลยพี่น้อง เบิ่ง มา
จัดเลยนะจัดเลยครับจัดเลย
บ่เกรงใจแขกเด้อ
โอ้ครับ
ตับก่อนเด้อพี่น้องเด้อเขาใบตับกุยแจ่วนี่อู้ คนๆเลยแม่แจ่วมื้อนี้
โอ้บ่ได้ กินโดนเลยเด้นะ มื้อนี้โอกาสดีได้มาบ้านครับ ได้มา
เพิ่นมาจากกรุงเทพ
ได้มากินน้ำหนาเพิ่น
อื้อหือ
เป็นไงน่ะคักเลยบ่
แซ่บ
โอ้หอม โอ้
ข้าวก็มีเด้อ
แบบคุยนะนะเหนียวตุบเลยว่ะแจ่วนะโอ้สุดยอดเลย
ปากเดียวหัวตับมันนะ
อื้อหือ
เอ้ามันสิมานำไม่ได้เจ้า
บ่คัก
แม่นบ่
คักครับ
โอ้ คนๆเลยพี่น้อง
เพียใส่ขอนขมดีไหมนะ
ทำไงบอกกับบ่ได้
เอาหยอด เอาบ่น่ะ ฮะ
นี่ครับ โอ้ ขอทาหวานนี่เนาะ
<laughs> โอ้คักอ่ะน่ะ
ตับหวาน จะแจ่วขม ขอลำอยู่
เนาะ
เอาขอไปตับอีกเอาข้าวเจ้า
มาเบิ่งกันนะ
ถ้าเคยเมืองคลิปผมแต่เก่าก็สิจำเพิ่นได้อยู่เด้อ เพิ่นกินหมึกทาโกะกับผมมื้อนั้นกับพี่ใหญ่
โอ้แก้ว
ชอบเนาะ
ตุ๋ยดีขนาดว่าเหนียวนึบเลย
คนแจ่วยังไงหย่องกับของยังไง ครับ
คักน่ะคักคักหน่อยอยู่ขมอำลำ
ว้า ตอนมันก็ไปซอยตอนหน่อยเนี่ย
แล้วมันจัง
ยังเต็มปากเนาะ
เต็มคำดีครับ ยังไงบ้างนะ
ครับผมยังวาง สิละ ยอดจะเด้าพี่น้อง เฮ้ยตับมันแล้วบ่
ยังเลยนะ
โอ้ย
บรรยากาศอยู่ตรงหน้า
บรรยากาศก็ได้กับข้าวก็แซ่บ
สุดยอดเลยนะ
ซอยมันก็ไปซอยตอนหน่อยได้พี่น้อง
<laughs> เอาคำตาตีเลยครับพี่น้องมันจังเต็มปาก ยอดขนาดเลยบันลูกโดดไหม หน้ากระเทียม
ครับ โอ้ ครับ อันนี้ก็กรอบนะ ไก่
ปรุงเป็นตำมาแล้วบัดนี้
คักบ่เนื้อบ้านเฮา
โอ้
จับไว้นะ
<coughs>
บ่กุยเนาะ
บ่หอมนี่มันเป็นงัวไทยน้อยมา งัวไอ้ไทยน้อยคือแก่นนะ เนื้อมันสิแบบแข็ง สิหอมเลย
ตับเหลือตอนหนึ่ง แบ่งก่อน มา ลุก คนละตอนเนาะ
จัดง่าย จัด
ครับ แบ่ง
โอ้ คักขนาดว่า โอ้ ด่วนๆ ด่วนได้กิน
แซ่บเนาะ
คัก โอ้ แซ่บครับ
นั่นว่าแล้วไก่
<laughs> อยากนำ
ไก่หลงพี่น้อง เราไม่เห็นนะ อยู่ในกล่องเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องไปเห็น โอ้ ผมก็จุบ่อยเลย แต่มื้อนี้นี่แซ่บไหม
โอ้ โดนเลยนะ
แซ่บทุกเที่ยวนะ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าแจ่วมันสินัว
มา <laughs> คนนี้ดี
สูตรข้นนี่แซ่บ
เดี๋ยวได้คุยเอานะครับ สูตรคุยนะ
เอาครับ มา เอา
เอาเลย
กินเกรงใจ
โอ้ <coughs> ขึ้นหนังเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ลูกโดด
เดี๋ยวดูเลย
พริกกะเหรี่ยงบ้านเฮา
ผักกะหลายๆ เนี่ย
<laughs> กินกับบ่พอครับ
เพราะว่ากินจุกินก้อยกินลาบเนี่ย ถ้ามีผักหลาย คือเฮาสิกินบ่ครบ แต่มันก็ได้เลือก แล้วมันก็ แล้วแต่คนมักผักบ่นี่
แม่นครับ
มันสิหอม
นี่สะระแหน่นี่เข้าไปเนี่ยโอ้ มันสิ เข้ากันเลยนะครับซอยจุ๊นี่มันสิหอม
โอ้มื้อนี้กินกับคนหน้าตาดีบ่เลยแซ่บ
โอ้ยว่ะ เขินเลยเนี่ย พี่น้องที่ว่าหน้าคือแบนี่ที่ว่าอีกแล้ว
เพิ่นก็เป็นพี่อ้ายคนหนึ่งเลยพี่น้อง มีพี่สาวหลายคน ก็เลยเอิ้นเพิ่นลุงนะ
โอ้หน้าจวดขนาดเลย
เผ็ดแล้วเนาะ
โอ้โห เกี่ยวลูกโดดเข้าไป <coughs> ลูกโดดแบบ พริกปลูกเองนะ มันแบบ
พริกกะเหรี่ยง
โอ้โห เอาบ่หนาวเอาเบิ่ง นี่ เอาสิซอยให้เอา โอ้โห
เอาสามสิกี่มาใส่กับตับนะพี่น้อง ว่าแต่แจ่วผมก็ใส่พริกหลายเด้ แต่แจ่วกับเผ็ดละเด้
แม่นด้วย
ครับ
ซัดลูกโดดเข้าไปอีกแบบ
แต่แจ่วนี่ก็เผ็ดล่ะ แล้วคุยนี่คุยถึงแต่พริกเลยนี่
ขึ้นหน้าเลย
คันได้คุยนี่คุยถึงแต่พริกเลยนี่
อื้อหือ โอ้
แล้วตัวนี้ก็ซอย
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เผ็ดไปอีกเลยนี่
เผ็ดแห้งแล้วบัดนี้
เอาสิก่อน
วางหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวสิได้ กินสู่พี่น้องสามีก่อน เฮาเดี๋ยวพักยก ให้เพิ่นได้ไปกินน้ำ
โอ้เผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย พริกเก็บมาแต่สวนไหมครับ
เดี๋ยวผมสิ นั่งกินครับ กินกับลุงนี่ไปเรื่อย จะเอาแจกกับพี่น้องทำนี่กัน
ครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตาม
เพิ่นเพิ่งมาเพิ่นมาจากกรุงเทพฯนะ
ที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับเนาะ
นะ
ฝากติดตามหน่อยเด้อครับเด้ออีแอบแซบครับ อันนี้คือ
ที่เปิดช่องปะ บ่ทันแน่ใจเด้อ
บ่ท่านแน่ใจดอก
ถ้ามื้อใดมันเปิดช่องนี่เดี๋ยวมัน สิมานำเสนอพี่น้อง
ครับผม
เอ้า
เนาะจังไดครับ
มื้อนี้ก็ทำนี่ครับ
ติดตามกันอีกทีหนึงครับ
ครับ
ว่าสิมีหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึง
ครับก็มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติที่ตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ครับผม
ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับครับถ้าชอบลุงเพิ่น ก็ กด1กด2หรือว่า กดบอกว่าชอบ มาให้ได้ตอบคอมเมนต์ได้พี่น้องนะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
เนาะครับอ่ะสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ